สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันอีกแล้วกับช่างชัยหน้าไม้ยิงปลาราคาถูกสุด เป็นทรงลูกกดกำคอครับ เอฟ ซี ตอนนี้ทีมงานเราสั่งงานเข้ามาเยอะมากเลย ช่างชัยกำลังไล่ test แล้วก็ให้ทีมงานชาวบ้านนี้ เร่ง ให้ เอฟ ซี เราทุกท่านนะครับเนี่ยครับ ผลงานหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้ยิงปลานี้ก็คือของช่างชัยนี่จะทำเป็น standard นะครับ ก็คือสามารถสลับรางเป็นยิงหนังกระติกก็ได้ หรือว่าจะสลับรางเป็นยิงหนูก็ได้หน้าหนูมาก็สลับรางเป็นยิงหนูนะครับ ก็คือพันท้ายเดียวสามารถเปลี่ยนรางได้สามรางเดี๋ยวช่างชัยพาเข้าไปดูตัวอย่างนะครับ มีไม้ประดู่กับไม้มะค่านะครับไม้มะค่าจะออกลายเหลืองไม้ประดู่จะออกลายแดงๆเข้มๆเป็นรากไม้ตอไม้นะครับเป็นผลงานของชาวบ้าน อ่ารวมทีมกันไปขุดเอารากไม้ตอไม้มา แล้วก็มาทำกันตัวนี้เป็นยิงปลานะครับ ยิงปลาช่างชัยอัดยางไว้สามเส้นรางเป็นรางอัปเกรดขึ้นมาเป็นรางห้ามิลนะครับไม้ก็เป็นไม้ประดู่สวยๆ เนี่ยครับระบบกลไปเป็นเซฟ อัดรางสามรางอัดยางได้สามเส้นนะครับลูกดอก อ่ารองรับห้ามิลนะครับ เอฟ ซี roller ในนี่นะครับ roller ใน ปีกค้างคาวนอกอัดได้สองเส้นเดี๋ยวช่างชัยจะยิงให้ เอฟ ซี เราดู อ่าตัวนี้ก็เป็นหนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กก็ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท เดี๋ยวช่างชัยไล่ test ให้ส่งวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ท่านไหนที่สั่งงานช่างชัยไว้ก็ใจเย็นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยิงปลาเดี๋ยวช่างชัยจะ test ให้ดูนะครับเดี๋ยวช่างชัย test หนังกระติกให้ เอฟ ซี เราดูก่อน ฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวช่างชัย test ยิงหนังกระติกก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างชัยจะ test ยิงปลานะครับ เอฟ ซี ในระยะประมาณสักสิบสามเมตร เป็นลูกดอกห้ามิลนะครับ ลูกดอกห้ามิลผูกหัวพอก ไกเซฟ โห แรงมากนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับเป็นงานของช่างชัย นี่แหละครับ หน้าไม้ยิงปลาของช่างชัยถึงราคาจะไม่แพงราคาตัวถูกสุดก็ยังเน้นคุณภาพไว้ให้ เอฟ ซี เรา เล่นปลาชะโดตัวละห้าโลสิบโลได้สบายนะครับแรงนะครับทะลุเลยนะครับ เอฟ ซี ยิงทะลุเลย ก็ฝากไว้ พอดีช่างชัยมีข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่มีบุตรหลานนะครับ ที่มีบุตรหลานเรียนปวช ปวส อยู่สายงานการอาชีพนะครับ ที่เมื่อกี้ได้ฝึกงานหรือว่าไม่ได้ฝึกงานนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องโควิดถ้าท่านไหนไม่มีที่ฝึกงานนะครับ ก็ โทรมาหาช่างชัยนะครับปวชช่างยนต์ช่างไฟฟ้าปวสช่างยนต์ช่างไฟฟ้านะครับ มีที่พักให้ด้วยพักผ่อนในบริษัทนั่นแหละครับ เดี๋ยวช่างชัยบอกวิธีประกอบสลับรางนะครับ มีน็อตสองตัวนะครับ เอฟ ซี น็อตตัวหนึ่งน็อตตัวหนึ่ง เอฟ ซี ขันแล้วก็ถอดออกได้เลยครับถอดแยกออกมาเลย เราต้องการรางหนังกระติกเนี่ยครับรางหนังกระติกมี safe ด้านหลังเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ครับ เอฟ ซี สั่งยิงปลาไปก็ได้ ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็สั่งรางยิงหนังกระติกก็ได้เพิ่มไป หนึ่งพัน บาทนะครับ เอฟ ซี เนี่ยครับกด safe หรือว่าจะสั่งเฉพาะหนังกระติกก็ได้ หนังกระติกก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทยิงปลาก็ สามพันเจ็ดร้อย บาท เอฟ ซี ชอบแบบไหนก็สั่งได้เลยนะครับ พันท้ายสลับได้ ครับ เนี่ยครับสลับได้เลย โอเคนะครับเนาะเข้าใจเนาะมีน็อตสองตัว ท่านไหนสนใจเกี่ยวกับการฝึกงานก็นี่ครับ search เข้าไปดูในตัวนี้ บริษัท เอ็ม เอช อี ดี แม็ก Clean ครับทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครนนะครับ เครนโรงงาน อ่าปวชก็ค่าแรง สองร้อยห้าสิบ บาท ปวสก็ สามร้อย บาทนะครับ เป็นการฝึกงาน ท่านไหนสนใจก็โทรหาช่างชัยได้